สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนต่อจากเรื่องในคราวที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องการขยายพันธุ์ของพืชดอกนะครับ คราวที่แล้วนะครับ เราทราบมาว่าพืชดอกสามารถขยายพันธุ์ได้โดยสองวิธีการนะครับ คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แล้วก็การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนาะในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั้นนะครับ พืชก็จะใช้เกสรเพศผู้เกสรเพศเมียนะครับทำให้เกิดการถ่ายเรณูใช่ไหมครับ แล้วก็เกิดการปฏิสนธิกลายเป็นผลนะครับ แล้วก็กลายมาเป็น เมล็ดนะครับ เราก็จะมาเอาเมล็ดนะครับ ไปใช้ในการเพาะปลูกต่อไปเนาะส่วนการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับ ก็จะเป็นการใช้ส่วนต่างๆของพืชในการช่วยในการสืบพันธุ์นะครับ คราวที่แล้วครูได้มอบหมายนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไปลอง ศึกษาพันไม้ในบ้านของเราครับในส่วนของเราเนาะว่ามีต้นไม้อะไรบ้างที่น่าสนใจในการสืบพันธุ์ใช่ไหมครับนักเรียนคงไปหาข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับอ่ะตอนนี้นะครับไม่ทราบว่ามีใครพร้อมที่จะนำเสนอบ้างนะครับแล้วครับ มีไหมเอ่ย
หนู
โอเคครับขอบคุณนะครับปุญญวีครับนำเสนอต้นอะไรครับ
นำเสนอต้นกล้วยไม้ค่ะ
ต้นกล้วยไม้ของเราขยายพันธุ์ยังไงครับ
ขยายพันธุ์โดยการอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศค่ะ
ถ้าอาศัยเพศเป็นยังไงเอ่ย
ถ้าอาศัยเพศเขาจะออกดอกค่ะ แล้วก็มีเมล็ดค่ะ แล้วก็เอาไปเพาะปลูกได้ค่ะ
ไหนมีดอกหรือยังเอ่ยกล้วยไม้ของเราครับ
มีนิดเดียวค่ะ ยังไม่โต
อ๋อ ยังเป็นดอกอ่อนๆอยู่เนาะแล้ว ถ้าไม่อาศัยเพศเขาขยายพันธุ์ยังไงครับ
ถ้าไม่อาศัยเพศเขาจะมีหน่อค่ะ แล้วก็ให้
อ๋อ
ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้มีหน่อบ้างหรือยังมีหน่อน้อยๆบ้างยังเอ่ย
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นต้นใหญ่ๆไปแล้วเนาะมีคนนำเสนออีกไหมครับนักเรียน
หนูค่ะ
หนูคือใครเอ่ยอ๋อชนนิพาอ๋อตอนนี้อยู่ในสวนของชนนิพาเลยใช่ไหมครับพาเพื่อนมาชมต้นอะไรครับเนี่ย
ถั่วฝักยาวค่ะ
อ๋อ ถั่วฝักยาวที่บ้านหนู ขยายพันธุ์ยังไงครับ
โดยการอาศัยเพศค่ะ
อ่า
ถั่วจะออกดอกค่ะ แล้วก็เป็นฝัก แล้วก็จะมีเมล็ดในฝักค่ะ แล้วก็เอาเมล็ดไปเพาะปลูกได้ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้มีดอกถั่วฝักยาวให้เพื่อนดูไหมครับมีบ้างไหม
นี่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับทุกคนเห็นไหมมันเป็นดอกสีม่วงๆนะครับแล้วเห็นฝักไหมครับมีฝักถั่วฝักยาวให้เพื่อนดูไหมเอ่ย
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
โอเค
เม็ด
อ๋อนี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนแกะเมล็ดให้เราดูด้วยนะครับโอเคขอบคุณ ชนนิพามากนะครับมีใครนำเสนอต้นไม้ในบ้านเราอีกไหมครับ
หนูค่ะ
หนูคือใครเอ่ยอ๋อวิมลสิรินะครับต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นคุณนายตื่นสายค่ะ
อ๋อแล้วเขาขยายพันธุ์ยังไงครับ
สืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศค่ะ
ครับเราใช้วิธีการยังไงครับ
เราจะตัดกิ่งแล้วก็เอาไปปักที่ที่เราเตรียมไว้แล้วมันก็จะงอกต้นใหม่ค่ะ
อ๋อโอเคครับเลี้ยงต่อไปนะครับดูว่า จะเป็นยังไงดอกสีอะไรเนาะ ต่อไปนะครับ
นพรค่ะครู
วรรณพรต้นอะไรครับนี่
ต้นลิ้นมังกรค่ะ
อ๋อแล้วมันขยายพันธุ์ยังไงครับเนี่ย
ขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ คือมันจะแตกหน่อค่ะ
แล้วตอนนี้มีหน่อให้เราดูบ้างไหมครับ
นี่ค่ะ เล็กๆ ตรงนี้
อ๋อโอเคโอเค ต้นลิ้นมังกรสีสันสวยงามมากเลยนะครับเลี้ยงต่อไปนะครับ คนถัดไปมีไหมเอ่ย
ค่ะ สุกัญญาค่ะ
อ้าวสุกัญญาโอ้เราอยู่ในสวนของบ้านสุกัญญาอีกแล้วนะครับ สวนนี้คือสวนของ
ส่วนเป็นต้นมะเขือเทศค่ะ
อ๋อเป็นมะเขือเทศพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เป็นมะเขือเทศสีดาค่ะ
อ๋อครับแล้วมันขยายพันธุ์ยังไงครับ
ต้นมะเขือเทศจะขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ
อืม
การที่ต้นมะเขือเทศจะออกดอก ดอกมันก็จะกลายเป็นผล เราจะนำเมล็ดในผลนำมาปลูกอีกครั้งค่ะ
ตอนนี้มีดอกให้เราดูไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อ โอเคแล้วมีผลให้เราดูบ้างไหมเอ่ย
นี่ค่ะ
โอเคนักเรียนครับหลังจากที่เพื่อนๆได้นำเสนอต้นไม้นะครับจากสวนที่บ้านในวันนี้นักเรียนมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกสนุกแล้วก็เหมือนได้ไปอยู่สถานที่จริงๆเลยค่ะ รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ เพราะได้เห็นต้นไม้ที่ไม่เคยเห็น
อืมครับ
เพื่อนพูดธรรมชาติดีค่ะ หนูชอบมากๆค่ะ
โอเคครับแสดงว่าวันนี้นักเรียนมีความสุขนะครับแล้วก็ได้รับความรู้เนาะจากต้นไม้จากสวนในบ้านของเพื่อนๆนะครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ